ก็ได้เยอะพอสมควรแล้วนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเอากลับไปทำลวกกะทิกันค่ะ กินกับน้ำพริกนะคะ ขอบอกว่าผักที่นี่เรามาเก็บสดๆ ปลอดสารพิษแน่นอนค่ะ
เราก็ตักน้ำ
กะทิ
กะทิ
กะทิมา แล้วเราก็ราดเนี่ยราดลงไปใช่ไหม แล้วเราก็เอาปลายมีดสับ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 
อันนี้ถ้าได้กินกับข้าวสวยร้อนๆ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่กุ้งนาพาคลิปนี้กุ้งก็
ครับ
อยู่กับพี่โรจน์นะคะ ซึ่งเป็นเจ้าของโฮมสเตย์วันนี้พี่โรจน์พามาทำกิจกรรมอะไรคะพี่โรจน์วันนี้จะพากุ้งมา
เก็บผักกูด
เก็บจากในป่าเลยใช่ไหมคะ
เก็บจาก ในป่าเลย
แล้วก็
ริมห้วยริมคลอง
เดี๋ยวเราจะไปทำที่รีสอร์ทนาใต้โฮมสเตย์กันนะคะ
ครับ
หลายคนคงไม่รู้จักผักกูดหน้าตาเป็นยังไงตามกุ้งไปดูในคลิปกันเลยค่ะ
เดี๋ยวเก็บใบบอนเดี๋ยว มาแต่ตาดูวะ
อ่ะตกได้ไหมเอา
เดี๋ยว โยนไปเรื่อยๆ
นี่ไว้ก็มาเด็ดกันด้วยนะ
ด้วยก็เก็บกันอยู่มั่งอันนี้ เก็บกันอยู่เรื่อย ลักษณะของต้นผักกูดมัน จะขึ้นตามที่ชุ่มน้ำริมห้วยริมคลอง แล้วก็มันเป็นตระกูลของเฟิร์นชนิดหนึ่งต้นเฟิร์นครับอันนี้ มันชอบอยู่ที่ชุ่มน้ำเก็บยอดอ่อนของมัน มาทำ มาแกงมาผัด
มาทำอาหาร
มาทำผักลวกได้หลาย แบบ ครับเดินหายอดอ่อนของมัน โอ้ยเก็บไม่นานที่ไปตามนู้นล่ะ
ไปกันกัน
ว่าเป้งก็เลยนี่
กูน้ำไม่ได้หยอดแล้วไม่นุ่ง
ครับ
อันนี้ใบอ่อนอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใบอ่อนๆ
ไม่เหรอ ไอ้กุ้งเก็บบ้าง อันนี้
ยอดอ่อนของมัน
ยอดอ่อนของมันอันนี้คืออ่อนแบบนี้คือกรอบเลยใช่ไหมคะ
ขูดปักขูดเลยเนี่ยขูดเลยเนี่ยมวนเลย
เดี๋ยวเอาไปทำอาหารเย็นนี้
อันโยนกันตำมักกูดอะตำมักโน่ได้เก็บไปเลย
มาเลย
โยนได้เลยไอ้จริงใจได้ก็เดียว ตำมักโน่ได้
นี่เราคนเด็ดมันเดียว
อันโยนได้เก็บมาได้
เป็นไรเป็นไร
อันต้องโยน ต้องแปลกๆปีน ต้องปรับปลา เนี่ยเก็บแกนั่นเก็บแกมันเก็บไม่ออก
เต้าอ่อนมันจะดังปึ๊ดเลย
มัน
แต่กี่หยอดแล้วบ้าวัน
นั่นเลยเดี๋ยวก็ดูเลยเดี๋ยว
น้อย
ตั้งไว้ตรงนั้นเลยแบบบอล
เนี่ยนี่ได้อย่างเดียวกันเลย
เดี๋ยวแล้วอะไรตะกี้แกงก่อนเลย
แล้วป้อนแล้ว
ก่อนเลยน้อย อ๋อนี่คนเด็ดแล้ว
มีคนเดินมันแล้ว นั่นแหละตอนนี้
ยังหนูเลย
เก็บได้เก็บได้กัน
นี่นี่นี่เลยนี่
แต่ถ้าให้ช่วยคือว่านปุ๋ยตะกี้กันเลยนะ
นี่นี่นี่ กลายเป็นอย่าไปโดนนี่
ได้เป็นแล้วเหรอ
แต่ว่ามันไม่เติมไปนะนี่นะ
ไม่เติมก็กินได้
นั่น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 เตะต้นยางนี่
จากกล้องเก็บมั่งนะ จากกล้องเก็บจากกล้องให้ดูเก็บตอนเด็ก
นั่นเลยแหละจานนั้น เรื่อง
ค่ะเราก็ได้เยอะพอสมควรแล้วนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเอากลับไปทำลวกกะทิกันค่ะ กินกับน้ำพริกนะคะ ขอบอกว่าผักที่นี่เรามาเก็บสดๆปลอดสารพิษแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกับข้าวกันเลยค่ะ ตามมาเลย
จากที่เราไปเก็บผักกูดมาจากในสวนใช่ไหมมาถึงเราก็เอามาดาม ชัดทำเป็นกำเป็นกำครับอย่างนี้เราจะเอาแต่โยดโอนของมัน
กำละพอประมาณ
กำละพอประมาณไม่ต้องหมักคืนพอเดี๋ยวพอลวกแต่ว่ามันน่าคืนมันจะออกมาไม่สวย
เอาประมาณไหนประมาณไหน
ประมาณนี้โอเค
เอามัด
บอกถึงเราก็ตัด ใช้มีดตัดเอาเตรียมโหนปั๊บ เอายางมัดเลย
ถึงกับเราทำแบบนี้จนเซ็ตทั้งหมด
เราทำจนแบบนี้จนว่าเสร็จตามผักกูดที่เราเก็บมาตามที่เราต้องการ หลังจากเราทำผักกูดเล็กเดียวเนี้ยได้เป็นโจเป็นโจตามขนาดที่เราต้องการแล้วค่ะเรามาทำขั้นตอนต่อไปด้วยการเอาผักกูดเนี้ยไปลวกในน้ำร้อน มาถึงขั้นตอนในการลวกผักกูดตั้งน้ำไม่เดือด ใส่เกลือประมาณเนี้ยช้อนชานึง เสร็จเราก็ เอาผักกูดเนี้ยลงไปเลย ต้องใส่ให้มันจุ่มน้ำ เพราะนั้นตัวเดียวผักกูดมันจะออกมาไม่ช่วย เนี่ย ตั้งไว้พอประมาณ
ได้แล้วๆปิดกว้างก่อนแป๊บนึง
ให้พอผักกูดนิ่ม
อ่ะ
เนี่ยพอว่าผักกูดเนี่ยสุกได้ตีใช่ไหม สุกได้ตีแล้วเราก็ เอาออกจากน้ำร้อนเนี่ยเราก็มานอกน้ำแข็ง
การนอกแกงตั้งที่เผื่อ
เพื่อให้ผักกูดเนี่ยมันดูสดดูกรอบแล้วก็สีมันอยู่น่ากิน
ไปพูดน้ำเมื่อกี้นะ
เนี่ยนกน้ำแข็งเรานกน้ำแข็งไปประมาณสักพักเดี๋ยวเราก็เอาขึ้น เนี่ยนกน้ำแข็งไอ้ก่อน ให้ผักมันกรอบ
นอกเผื่อให้ผักซี่ช่วยแล้วก็กรอบ
มันโยเล่น่ากิน ถึงบอกสักพัก แป๊บ พักมันเย็นได้ตีแล้ว ก็เอากันเนี้ยจะค่อยๆ ขีบพักเนี้ยขึ้นมา เอามาถึงวางในจาน เสร็จขั้นตอน
หลังจากนั้นเราจะต้องทำอะไรต่อคะ
เราจะตั้มน้ำราดโดยการเคี่ยวน้ำกะทิเอามาราดผัก
ทำ อ่า อ่า
นี่ดีอ๋อขั้นตอนต่อไปเรา จะมาทำน้ำตี ราดผักกูด
ราด
ที่เราลวกไปเล็กเดียวนี้
ใส่อะไรมั่งใส่เกลือ
ใส่เกลือ เราคนไปเรื่อยๆตัวเดียวถ้าเราไม่คนเดียวน้ำตีมันจะแตกมันไม่ช่วย มันอยู่ไม่น่ากิน คนไปเรื่อยๆปั๊บเราก็จะ ใส่เกลือเนี่ย ประมาณเนี้ย นึง แล้วก็ หอมแดงโรย ลงไปเลย เสร็จเราก็ คนไปเรื่อยๆ คนจนว่ามันจะเดือด
ฮะ
มันจะออกมาไม่น่ากิน ใส่ผงชูรส
ปรุงรสด้วยผงชูรสนิดนึง
เล็กน้อย ตีเนี้ยสุกได้ตีเร็ว เราก็ตัก น้ำตีเนี้ยใส่ถ้วย ใส่ปั๊บ เราก็เอาไป ทางผักกูดเลยไว้ร้านนี้เลย
ไวรัสใช่ไหมคะ ไปเราไปที่ตู้
ถึงกับเราเอาไปร้านเลยอันเปลี่ยนว่าตรงนี้เสร็จ กันก่อนในการทำ
ซึ่งจะเสิร์ฟพร้อมกับอะไรคะกะปะในถ้วย
น้ำพริกกะปิกุ้งสด
อืม
อันนี้เรียกว่าน้ำพริก
กะปิกุ้งสด
กุ้งสดนะคะ อันนี้คือเป็นเมนูเด็ดของจังหวัดพัทลุงก็ว่าได้เป็นเมนูเด็ดของ
ใช่ใช่ใช่เป็นเมนูเด็ดของ อาหารปักใต้พื้นบ้าน
ถ้าคนที่มาเที่ยวที่นาใต้โฮมสเตย์ก็สามารถสั่งเมนูได้
ต้อง สั่งเมนูนี่เลยเพราะว่ามันเป็น
เมนูเด็ด
อาหาร เด็ดของนาใต้โฮมสเตย์
ค่ะงั้นเราจะมาลองชิมกันนะคะวิธีทานทำไงคะเดี๋ยวให้พี่โรจน์สาธิตก่อนวิธีเรากินเราต้องราดเราต้องทำไงบ้าง
ราดกะทิก่อนครับราดกะทิลงไปที่
กระป๋าราดกะทิให้หน่อย
ที่ผัก
เดี๋ยวเราก็เอาผักมานะ ปั๊บ
อืม
เราก็เอาผักกูดมา ครับ แล้วก็ตักน้
กะทิ
กะทิ
ำกะทิมา แล้วเราก็ราดเนี่ยราดลงไปใช่ไหม แล้วเราก็เอาปลายมีดสับ สับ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 
อันนี้ถ้าได้กินกับข้าวสวยร้อนๆ
อืม
สุดยอดไปเลย
เป็นผักชิมผักลวก
อ่า
กินกับข้าวสวย
อ่าแบบนี้ใช่ไหมโอ
กินเล่นๆ
ก็
เค
ก็กินได้
ตักน้ำพริก
เราก็ตักน้ำพริกมา
เออกินเล่นๆก็กินได้
เนี่ยกุ้งสดๆปั๊บเราก็
เออ
รับประทานเลย
ตักเลย
อืม
เป็นไงบ้างรสชาติ
<laughs>
อร่อย
อ่า
อร่อยอร่อยอยู่แล้วฝีมือแม่ครัวใหญ่
เออน้องกุ้งกิน
อืมอร่อย
ขอชิมบ้าง
บ้าง
อร่อย
ขอชิมหน่อยค่ะ
เอาไปโรดชิมบ้างไปโรดชิมบ้าง
เออ นี่เราไม่เรียกน้องจ๋ามาชิมมั้ง
เอาเลย
เออ
อันนี้นะคะ
คนต่างถิ่น
เราคำเล็กๆก็พอแล้วก็ตักน้ำกะทิใช่ไหมคะ
อ้าวน้ำกะทิมาราด
น้ำกะทิมาราดอย่างนี้
แล้วก็น้ำพริกใส่ลงไป
แล้วก็น้ำพริก ต้องตักกุ้งด้วย
อ่าตักลงไปเลย
อย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วก็ชิมเลย
ใช่ใช่ เป็นไงบ้างรสชาติ
รสชาติอร่อยมากอร่อยกับกะปิ
สดสด สดสดด้วยผักสดสด
ผักกูดก็หวานน้ำกะทิก็มันนะคะอร่อยจริงๆมาที่นี่ต้องสั่งเลยค่ะ พี่โรจน์ชิมบ้าง ต้อง
ชิมแน่ชิมแน
ฟังเจ้าของรีสอ่ร์ทก่อน
ครับ กินกันประจำเป็นผักพื้นบ้านปลอดสารพิษ
อืม
อืม
อร่อยปะสุดยอด อร่อยจริง
สุดยอด
ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าคนที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กุ้งด้วยนะคะ ส่วนคลิปหน้ากุ้งจะทำอะไรหรือจะพาไปเที่ยวที่ไหนนั้นอย่าลืมรอติดตามสำหรับคลิปนี้กุ้งก็ต้องขอบคุณพี่โรจน์นะคะแล้วก็กระปะมากที่มาเป็นแม่ครัวโชว์ฝีมือในวันนี้นะคะคลิปนี้ก็ต้องขอตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย